เรื่องย่อละครเพื่อเธอ ชายคนนี้สามารถทำทุกอย่างได้เพื่อเธอคนนี้ อันธิกาลูกสาวคนสวยของนายประภาสนักธุรกิจใหญ่ เพิ่งเดินทางกลับมาจากเมืองนอก หลังจากที่เธอไปร่ำเรียนมา และถึงเวลาที่จะกลับมาสืบทอดธุรกิจในครอบครัว นายประภาสจึงให้ครอบครัวจัดงานเลี้ยงต้อนรับอย่างใหญ่โต มีแขกมาร่วมงานมากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือหนุ่มหล่อมากความสามารถ และเป็นคนซื่อสัตย์คนดีอย่างชานนท์ ซึ่งประภาสชอบใจชานนท์มาก จึงแนะนำชานนท์ให้อันธิกาได้รู้จักกัน ในเวลาต่อมาด้วยความเก่งและมีความสามารถของชานนท์ทำให้เขาได้รับเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการ ท่ามกลางความไม่พอใจของอธิเบศรซึ่งเป็นญาติผู้พี่ของอันธิกาที่เกิดความอิจฉาอยู่ในใจ แต่แล้วในคืนวันหนึ่งได้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงาน ชานนท์ได้เข้าไปช่วยเหลืออันธิกาซึ่งติดอยู่ในโรงงานไฟไหม้ให้รอดออกมาได้ ทำให้อันธิกาประทับใจในความเป็นคนดีของชานนท์ ทั้งคู่จึงเริ่มชอบพอกันจริงๆ จนกระทั่งได้มีการจัดงานมั่น และในวันเดียวกันนั้นเอง อธิเบศรซึ่งคิดชั่วด้วยการลักลอบขนของออกจากโรงงาน ถูกตำรวจจับได้ซะก่อน แต่ทว่าเขากลับโยนความผิดที่ก่อขึ้นเองให้ชานนท์เป็นผู้รับผิดชอบ ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน ที่อธิเบศรกล่าวหาว่าชานนท์เป็นผู้ร้าย แม้ว่าชานนท์จะไม่ใช่คนผิด แต่เขากลับยอมรับว่าเป็นฝีมือของตนเอง ชานนท์ยอมจำนนและรับผิดชอบทุกอย่าง เพราะว่าเขาไม่อยากให้บริษัทเสียชื่อ และไม่อยากทำให้คนรักของตนเองต้องพลอยเดือดร้อนไปด้วย ชานนท์จึงถูกจับในงานมั่น กลายเป็นคนติดคุกที่มีคดีติดตัว และไม่มีใครต้องการ แต่แล้วความจริงทุกอย่างก็เริ่มเปิดเผย ว่าชานนท์เป็นผู้บริสุทธิ์ถูกใส่ร้าย จึงนำไปสู่การจับกุมตัวการอย่างอธิเบศร ครอบครัวของอันธิกาเห็นความดีในตัวชานนท์อย่างสุดซึ้ง จึงได้ให้โอกาสชีวิตของชานนท์ทำให้อันธิกาและชานนท์ได้กลับมาสมหวังกันอีกครั้ง ติดตามชมละครเพื่อเธอ ทุกวันพุธพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที ทางช่องวัน เริ่มตอนแรกวันพุธที่ สิบสาม มกราคมนี้